สบายดีสบายดีทุกคนวันนี้กับมาพกูกลสแลคือเกาเนาะทุกคน้าเห็นาสแลส่สะสมนี่นะก็คือสิยูไฮย,ยูน้าคือเกาแล้วเนาะทุกคนแต่ว่ามือนี้สิมากเกลยวหน้าทงนี้เนาะเป็นทงสุดท้ายแต่ว่ามันกะสิลากลัวทงเมื่อวานนี้เนาะทุกคนทุกคน <laughs> ห้าก็ออกมาหอดวางหนึง่งพ้นบัดโต๊กสามบันี้ ิได้เก <laughs> <am> no. ี่ยวอยู่บ um. ่ทุกคนว่าอายังก็บ่ฮอดฝนตกซ้ํานี่เนาะนี่ท่งนี้ทงให้นี่น่ะเกี่ยวก่อนแล้วเนาะทุกคนเพราะว่ามันหลมมันงอยก่อนแลก็เลยเกี่ยวเนาะยังมันตะไปนี่ฮอดนี้นนึงฝั่งทางนั้นก็น่าเจ้าเนาะทุกคนก็ซงแต่นันนี่านนี่เนาะนี่เนาะ แต่ตอนนี้สิเดเกียอยู่ว่าฝนมันตกทุกคนถ้าเดเกียจัะหายจะมองมาหนิทุกคนไม <laughs> ่เ 5, 3, มมนี่นนยปอกบอกว่าฝนตกกับเกียวคือเก่านะฝนว่าคนอื่นยังเกียวเข้ากับเกียวคือกันวะน,นะตกอยู่แต่มันตกบางแห่งนะทุกคนมันลินคอยใช่ฝนเศร้าโวยละได้โวยละกเถื่อแล้วตาฝนเศร้าโวยละอยากเถื่อได้ฝนวะสองคนสองคนน่าเกี่ยวขาวมาหนะิทองสุธาแล้วทุกคนเน,น, <laughs> นี่ย อยู่ต้องกันไปอีก,ก่อนทิศหนึ่งเนาะอยู่ฝ่า,าเบื่อกันเด้อไปลุยมาอย่าร้ายคือกันได้ทุกคนแต่วันบบาหางคือทงหมูหวานนี่เนาะรงนี้เนะี่ยอยู่ใกล้แคมบ้านคือกันอยู่ใกล้แขมบ้านทงหมูหวานนี่นะไก่ทุกคนนะไก่ก็มูเลยนี่เนาะสองคนกนเมีไป้อคือเก่กาจำโบไปเบียก ພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນກວມກໍໄປียຍเວກ້ວນພິພິ່ນມນมันແຫຼະເພກມນາກກນກ່ບພແຫນພິ່ນມານ ไปอีกไครเนาะทุกคนปีนาปนาล,งห,ง,นาลงหองก็ได้ลงทางหนก็ได้ลงหางนี้ต่อมาเน,นี่ยนี่เนาะ เสร็จไปแล้วเนาะสอหกับมีเงียบอสะเลสองมก่อนนกาวตกกนเมื่อามันตกพอยๆนนึงเนาะมันตกแห้งมปอบก็เลยว่าเกี่ยวเลยพนว่าคแมนนตกนเที่ยวตกเที่ยวยุดนี่สิบลนเกี่ยวเลยเลยพันว่าก็เลยจัดไปตามที่ฟนบอกสมือตอนนี้เนาะสะเลก็มอสิขาวมื่อกินขาวอยู่บ้านเนาะ่ได้กินขาวอยู่นาเพราะว่ามันไกลอยู่ ขี่รถออกมาจอ,อแถวเขมบ้านเนาะทุกคนทุกคนเขาหน้ากระจ้าขัอวงามงามอ,มาอาย่าเาม่มีเบิ่งเขาหน้าแสลงเนี่ยหาไล้ไลน่ะปืนเอาไม่ยปอกวะนี่เนาะดูหาทุกคนหยาล้อน้อยแดงมึงเนี่ยหน้ากระจขึ้งงามว่ะมาดูหาทุกคน ลุยหายีนโตทุกคนหาน่อยนะหาที่สามหายนี่แก <c oughs> ปืดเกี่ยวเอาทุกคนอะ <c oughs> <c oughs> ่ะจะชีเวบลอกงูลีไม่ต้องมาสิตตอจ้า ทั้งเกียยวทั้งจมทุกคนค้นแล้วนะทุกคนมาเนี่ยสิเขาเมื่อกินเขาเที่ยงอยู่เรื่องนะทุกคนไม่ยุบอกบุ๊กแมงมันได้ทุกคนเก็บแมงมันซองหายจะแมงมันหน่อยหนึ่งแซมยุบออกมาเบิรงนดูแมงมันนะพุนงาน บดไอศช็อนใหญ่ละน่านทุกคนแดม,มันน้อยนึงนี่มาขว้ามากินขา้าวเที่ยงอยู่เพือนเนาะทุกคนออาเติมพลังติ่งน้ำป้าใบพีกก็ได้นี่ทุกคนมากินขา้าวเที่ยงอยู่เพื่อน,นะะเนาะสแสลก็มีไงป๊อกขี่รถมาจอดไวเ้เคียงบ้าน หน้าตรงนี้บ่มีเถียงนะทุกคน โค้งให้ทุกคนตกไต้องไหมค นี่ก็เมาเทาไรเนะทุกคนมีปอกกำลสีดังไปไหวขวแมงมันเพินหนึ่งเนาะทุกคนส่วนแสลสิบิสึกเพิ่ต๊กน้อมากินมีป๊อดังไฟไปแล้วเนาะทุกคนเนสิขวแมงมันมีป๊อกขวนแมงมันเพินหนึงนะทุกคนนี่เนามันยิ่งตเดอ่อนี่เนาะ มูปิยายบนกวนสื่อเอียนมาฝากทุกคนต้นท้ายก็อืนเอืนปลาไแบบมปอกตือมูปลยาบนกวนมาเน่างสื่อเยนมาฝากทุกคนนี่นี่ยายมันยังอกยังเบิ่งตัวใหญ่เ จะได้กินจะได้กินมาเองโต๊ะบอทุกคนสลายไปซื้อเฟอร์น้ำตกมาไว้แล้วมีเงนป๊อกขัวแมงมันเหลียบรยบ้อยเนาะกินอยู่สองคนพ่อใหญ่บึ้นกวมไปเบียกับโมไปละเนาะเอามามีเงนปอกมีทั้งนี้มีอัวหอมทุกคนแต่สาวๆซื้อมาให้ยังพลาดไหน พัดกระเพ้าบอกน่ค้างคุณก็เดินเดมือวได้เอซทุกคนมันสิบเดนสแสลกินเป็นมือกองมีเงปอกแมงมันแมงมันนะนี่เนาะเพรื่อนน้ำตกแมงมันอัวมิงพีกับปีพักนี่เนาะทุกคนกินแบบสบายสบายกินแล้วก็พักพอนี้ไแล้วก็ออกนาหน้ามันหยนนู่นีนกินนั่นเนี่ยห้มันในนี้กินนั่นมัน มาเดลเอฟซี FC, ทุกคนสิบดเดเฮ็นสลงกินได้เป็นมือเกาะเห้นจะมีเงยปอกนี่แหละกินแล้วอ่ะเกาวก็ติดเมื่อยเกี่ยวเขาวขาหนักถูกไหมทุกคนเกนี่ย,าาย <c oughs> วเขาหนักบกเลยขิมเยอะก็ไม่ได้ละหยาก็ะได้กินกั็ยังมันนะให้มีเงยปอก <c oughs> เป็นมือเกาะยำได้ อามือบังเต็มหนาเกาะนะ <laughs> มาเด้เอฟซีทุกคนกสแมันมันแสบน้ำกันเดอรมีาเป่าแมงมันข้องดีข้องดีมมหน้อยเด้มแงดมงม,มันนะพ่มิยเป่าว่าเหลืองแสบกับปลาสูจีน,า 1, น่ายมันคือเก้านะอืมบ้านอ สิที่มีไอ้ที่ตากลรองกินเด้อไหมทุกคนสิบรีเซนตากลรองกินได้ตอนนี้กากินข้าวเส้นเป็นทีกับหอยแน่นอนทุกคนสแลสิพักพรก่อนจังหน่อยหนึ่งก็สะออกไปเกี่ยวข้าวหนะ้าสิทิจบคลิปเพียงแต่สามนี้งนะทุกคนสำหรับกินเมี่ยงกับมี่ยังร้านนะทุกคนพากันม่คลิปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสแลเน่เด้อ